พระวจนะในหนังสือยอดเยี่ยม เป็นสิ่งที่เราหาอ่านหรือหาฟังในศาสนาไม่ได้
ใช่เป็นแบบนั้น
ใช่เป็นแบบนั้นจริงๆ
ขอบคุณพระเจ้า
เรารู้สึกว่าพระวจนะทั้งหมดนี้จริงแท้ดูจะเป็นถ้อยดำรัสของพระวิญญาณบริสุทธิ์
ขอบคุณพระเจ้า
แต่ว่ามีบางอย่างที่เรายังไม่ชัดเจน
อ้าวมีอะไรเหรอ
พระคัมภีร์ทำนายว่าองค์พระเยซูเจ้าจะเสด็จลงมาบนเมฆ แต่ฟ้าแลบจากทิศตะวันออกเป็นพยานว่าพระเจ้าจุติเป็นมนุษย์แล้ว คือว่าเราไม่เข้าใจตรงนี้จริงๆช่วยสามัคคีธรรมกับเราหน่อยเถอะ
นั่นน่ะสิ
ได้ค่ะ พี่ตรง คนส่วนใหญ่ในโลกศาสนาคิดว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าจะเสด็จกลับมาบนเมฆซึ่งจะดูตรงกับคำทำนายทุกประการในพระคัมภีร์ แต่องค์พระเยซูเจ้าตรัสไว้หลายอย่างตอนเผยพระวจนะถึงการทรงกลับมาที่เรารู้เป็นแค่หนึ่งในหลายอย่างแต่ไม่ตรงกับน้ำพระทัยองค์พระเยซูเจ้า ฉันก็เคยเชื่อว่าเมื่อองค์พระเยซูเจ้าเสด็จกลับมาพระองค์จะเสด็จลงมาบนเมฆ แต่ฉันก็เข้าใจหลังการสามัคคีธรรมจากพี่น้องชายหญิงคริสตจักรแห่งพระเจ้าผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์ ไม่ใช่แค่คำทำนายเรื่ององค์พระผู้เป็นเจ้าทรงกลับมาบนเมฆแต่มีเรื่องทรงบังเกิดเป็นมนุษย์บนโลกอย่างลับๆดังที่องค์พระเยซูเจ้าได้ตรัสไว้จงจำไว้ว่าหากเจ้าของบ้านรู้ว่าขโมยจะมาเวลาไหนเขาจะคอยเฝ้าระวังไม่ให้บ้านถูกงัดเข้าไปได้ เหตุนี้พวกท่านจงเตรียมพร้อมเพราะในเวลาที่ท่านไม่คิดไม่ฝันบุตรมนุษย์จะเสด็จมา และเมื่อถึงเวลาเที่ยงคืนก็มีเสียงร้องว่าเจ้าบ่าวมาแล้วจงออกมารับท่านเถิด นี่แน่เรายืนเคาะอยู่ที่ประตูถ้าใครได้ยินเสียงของเราและเปิดประตูเราจะเข้าไปหาเขาจะทานอาหารร่วมกับเขาและเขาจะทานกับเรา
อาเมน
คำว่ามาอย่างขโมย คือองค์พระผู้เป็นเจ้าจะขโมยสมบัติไปเงียบๆและไม่ใช่ทุกคนจะรู้หรือเห็นมันได้ หญิงพรหมจารีมีปัญญาผู้ฟังเสียงพระเจ้าและเปิดประตูเท่านั้น จะต้อนรับองค์พระผู้เป็นเจ้าได้ถูกยกขึ้นหน้าพระบัลลังก์และร่วมงานเลี้ยงของพระเมสสโปดก องค์พระเยซูเจ้าทรงจัดเตรียมคำทำนายเรื่องการกลับมาของพระองค์ด้วย เพราะว่าบุตรมนุษย์ในวันของพระองค์นั้นเหมือนฟ้าแลบที่เมื่อแลบออกจากฟ้าฝั่งหนึ่งก็สว่างไปถึงฟ้าอีกฝั่ง แต่ก่อนอื่นบุตรมนุษย์จะต้องทนทุกข์หลายอย่างและคนในยุคนี้จะไม่ยอมรับท่าน เมื่อบุตรมนุษย์ถูกพูดถึงมันหมายถึงพระเจ้าจุติเป็นมนุษย์ เช่นเดียวกับองค์พระเยซูเจ้านี่คือพระเจ้าในร่างมนุษย์ จากภายนอกนั้นพระองค์ดูเหมือนเป็นบุคคลธรรมดาทั่วไป จนกระทั่งองค์พระเยซูเจ้าตรัสและทรงงาน บางคนจึงตระหนักว่าพระองค์คือองค์พระคริสต์
โอ้ใช่
ถ้าหาก องค์พระผู้เป็นเจ้าเสด็จเป็นร่างวิญญาณที่คืนพระชนลงมาบนเมฆให้คนเห็น แบบนั้นทุกคนจะเห็นพระองค์ได้และคุกเข่าลงกับพื้นด้วยความกลัวและตัวสั่น แล้วคิดว่าใครจะกล้าปฏิเสธองค์พระผู้เป็นเจ้าล่ะ
จริงด้วย
ใช่
แล้วองค์พระเยซูเจ้าก็ตรัสไว้ว่าแต่ก่อนอื่นบุตรมนุษย์ต้องทนทุกข์หลายอย่างและคนยุคนี้จะไม่ยอมรับถ้อยดำรัสนี้จะเป็นจริงได้ยังไง
นั่นสิ
พระเจ้าจุติเป็นบุตรมนุษย์เท่านั้นที่ทรงปรากฏและทรงงานที่จะพบความลำบากมากมายและถูกคนยุคนี้ปฏิเสธ เหมือนตอนที่องค์พระเยซูเจ้าปรากฏและทรงงานเหล่ามหาปุโรหิตธรรมาจารย์ฟาริสี ก็ไม่ยอมรับว่าพระองค์คือพระเจ้าในร่างมนุษย์ พวกเขาต่อต้านและประณามพระองค์ถึงขั้นตอกตรึงพระองค์กับกางเขนด้วยซ้ำเป็นสิ่งที่เราทุกคนรู้ชัดเจน
ใช่
ใช่โอ้โหคำเผยพระวจนะขององค์พระผู้เป็นเจ้าช่างชัดเจนเมื่อทรงกลับมาชัดมากว่าพระองค์มาในฐานะบุตรมนุษย์จะพบความลำบากมากมายและถูกคนยุคนี้ปฏิเสธ
ใช่
หมายถึงการจุติเป็นมนุษย์ของพระเจ้าไม่ใช่เหรอ
ใช่แน่นอนเลย
นั่นดิสิ
เราอ่านคำเผยพระวจนะจากองค์พระเยซูเจ้าหลายครั้งแล้ว <laughs> แต่เรากลับไม่ได้เข้าใจในแง่นี้กันเลย
อ๋อใช่
ใช่ คำทำนายขององค์พระผู้เป็นเจ้าเป็นปริศนา
ใช่แล้ว
มนุษย์ไม่อาจสืบค้นได้ ถ้าไม่ใช่เพราะการปรากฏและงานของพระเจ้าผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์เราคงไม่เข้าใจคำเผยพระวจนะขององค์พระเยซูเจ้า
ใช่ เมื่อก่อนฉันอ่านข้อพระคัมภีร์ที่เชิญกวงนำมาสามัคคีธรรมหลายครั้งทำไมฉันเหมือนไม่เคยอ่านตรงนี้เลย หลังการสามัคคีธรรมวันนี้ฉันก็รู้สึกหัวใจตื่นและสดใสขึ้น
นั่นน่ะสิ
คำทำนายเหล่านี้ขององค์พระเยซูเจ้าเป็นจริงแล้วใช่ไหม
ใช่แล้ว
การกลับมาขององค์พระผู้เป็นเจ้าคือทรงบังเกิดเป็นมนุษย์และปรากฏต่อมนุษย์
ใช่
ใช่แล้ว
ใช่
นี่พี่ถูกต้องพี่พูดถูกต้องแล้วองค์พระเยซูเจ้าได้กลับมาแล้วพระองค์คือพระเจ้าผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์ในร่างมนุษย์ หนังสือที่พี่อ่าน พระวจนะทรงปรากฏเป็นมนุษย์คือสิ่งที่ถูกแสดงออกโดยพระเจ้าผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์นี่คือหลักความเชื่อของฟ้าแลบจากทิศตะวันออกและเป็นพระคัมภีร์ยุคอาณาจักร
โอ้โห ดีเหลือเกิน
พอได้อ่านคำในหนังสือเล่มนี้พี่จะรู้สึกได้ว่าคือความจริง และเป็นเสียงของพระเจ้า แกะดีหลายคนในคณะนิกายต่างๆต่างได้ยินกันว่าวจนะของพระเจ้าผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์คือความจริงเป็นเสียงพระเจ้าพวกเขาหันเข้าหาพระเจ้าผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์และร่วมงานเลี้ยงของอาณาจักรสวรรค์
ยอดไปเลย
ใช่
พระเจ้าผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์แสดงความจริงและทรงงานพิพากษาในยุคสุดท้ายเพื่อชำระมนุษย์ให้บริสุทธิ์และช่วยให้รอด แล้วนำมนุษย์ไปสู่บั้นปลายที่สวยงามคือนำเข้าสู่อาณาจักรของพระคริสต์
ขอบคุณพระเจ้า
ผู้ยอมรับงานของพระเจ้าผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์ในยุคสุดท้ายคือหญิงพรหมจารีมีปัญญาเป็นกลุ่มที่ถูกยกขึ้นไปก่อนหายนะ พวกเขาหวังให้พระเจ้าทำให้เพียบพร้อมกลายเป็นผู้ชนะก่อนหายนะและเป็นประชากรแห่งอาณาจักรพระเจ้า
ขอบคุณพระเจ้า
เมื่อพระเจ้าได้สร้างกลุ่มผู้ชนะแล้ว พระองค์จะส่งความหายนะมาและเริ่มงานแห่งการให้บำเหน็จคนดีลงทัณฑ์คนชั่ว หลังความหายนะจะเสด็จลงมาบนเมฆและปรากฏอย่างเปิดเผยต่อทุกคน จากนั้นคำทำนายจากวิวรณ์ นี่แน่พระองค์จะมาพร้อมหมู่เมฆตาทุกดวงจะเห็นพระองค์แม้แต่คนทั้งหลายที่แทงพระองค์ มนุษย์ทุกเผ่าพันธุ์ทั่วโลกจะคร่ำครวญเพราะพระองค์ พระวจนะเหล่านี้จะลุล่วงสมบูรณ์
โอ้โห พระวจนะเหล่านี้จะเกิดแบบนี้เอง
ถ้าพวกที่รอองค์พระผู้เป็นเจ้าลงมาบนเมฆไม่ยอมรับงานของพระเจ้าผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์ยังต่อต้านและประณามพระคริสต์แห่งยุคสุดท้ายเขาจะพบแต่ภัยพิบัติทั้งร่ำไห้กัดฟัน เช่นที่พระเจ้าผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์ตรัส เมื่อพวกเจ้าเห็นพระเยซูเสด็จลงมาจากสวรรค์บนเมฆขาวกับตาของตนเอง เป็นการปรากฏต่อสาธารณะของดวงอาทิตย์แห่งความชอบธรรม อาจจะเป็นเวลาแห่งความตื่นเต้นของเจ้า แต่พวกเจ้าควรจะรู้ว่าเวลาที่เจ้ามองเห็นว่าพระเยซูเสด็จลงมาเป็นเวลาเดียวกับที่เจ้าจะลงนรกเพื่อรับการลงโทษ จะเป็นเวลาที่แผนการบริหารจัดการของพระเจ้าสิ้นสุด พระเจ้าจะให้รางวัลคนดีลงโทษคนชั่ว เพราะการพิพากษาของพระเจ้าจะจบลงก่อนมนุษย์จะเห็นหมายสำคัญ เมื่อมีเพียงแค่การแสดงออกของความจริง ผู้ยอมรับความจริงและไม่แสวงหาหมายสำคัญและถูกชำระให้บริสุทธิ์แล้วจะกลับสู่หน้าบัลลังก์พระเจ้า และเข้าสู่อ้อมกอดของพระผู้สร้าง มีเพียงผู้ยืนกรานเชื่อว่า พระเยซูผู้ไม่ได้ประทับมาบนเมฆขาวทรงเป็นพระคริสต์เทียมที่ต้องได้รับการลงโทษชั่วนิรันดร์ เพราะเขาเชื่อในพระเยซูผู้แสดงหมายสำคัญเท่านั้น ไม่ยอมรับพระเยซูผู้ประกาศการพิพากษาที่รุนแรงและปลดปล่อยทางที่แท้จริงของชีวิต จึงเป็นได้เพียงว่าพระเยซูทรงจัดการกับพวกเขาเมื่อพระองค์กลับมาบนเมฆขาวอย่างเปิดเผย
อ๋อ ฉันเข้าใจแล้ว คำทำนายการกลับมาขององค์พระผู้เป็นเจ้าจะเป็นแบบนั้น โถ่เอ้ย เมื่อก่อนเราเชื่อศิษยาภิบาลกับผู้อาวุโสไม่ลืมหูลืมตายึดเพียงคำทำนายว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าลงมาบนเมฆ
ใช่แล้ว
เรารอเมฆรออย่างโง่เขลาให้องค์พระผู้เป็นเจ้าลงมาบนเมฆคิดว่าทำแบบนั้นจะเข้าสู่อาณาจักรแห่งสวรรค์ได้ เรามองข้ามคำทำนายการลงมาอย่างลับๆขององค์พระผู้เป็นเจ้า มาคิดตอนนี้ เราอ่านคำทำนายในพระคัมภีร์อยู่ตลอดและไม่เข้าใจตรงนี้เลยสักนิดได้ยังไง
เออใช่แล้ว
ใช่แล้ว ใช่
ศิษยาภิบาลและผู้อาวุโสไม่เคยอธิบายพระคัมภีร์ให้ชัดแต่ให้เรายึดตัวอักษรในพระคัมภีร์ ซึ่งนำเราไปทางที่ผิดอย่างรุนแรง
ไม่มีใครแย้งหรอก ชักนำผิดอย่างรุนแรง
นี่ ถ้าเธอไม่ได้ให้หนังสือเล่มนี้เรามาอ่าน เราไม่เสียโอกาสต้อนรับการเสด็จขององค์พระผู้เป็นเจ้าเหรอ
ขอบคุณพระเจ้า
เราเกือบเป็นหญิงพรหมจารีโง่ที่พระองค์ทอดทิ้งและกำจัด
ใช่แล้ว
โธ่เอ้ยช่างน่ากลัวอะไรเช่น
โอ้โห
ใช่แล้ว
นี้
องค์พระผู้เป็นเจ้าให้พระคุณแก่เราไม่ทรงทอดทิ้งเรา พวกเราโชคดีกันมากขนาดนี้เลยนะ
เราโชคดีมาก
ฉันควง นึกยังไงจึงให้หนังสือเล่มนี้เราล่ะ
ขอบคุณพระผู้เป็นเจ้า
ขอบคุณพระเจ้า
ทั้งหมดคือการนำและเตรียมการขององค์พระผู้เป็น
ใช่
ขอบคุณ
เจ้า
แน่นอน
พระเจ้า
เราอ่านหนังสือเล่มนี้แล้วได้ยินเสียงขององค์พระผู้เป็นเจ้าและต้อนรับพระองค์
ใช่แล้ว
ใช่แล้ว
พระองค์มีรักอันยิ่งใหญ่
ใช่แล้ว
ขอบคุณพระผู้เป็นเจ้า
ขอบคุณพระเจ้า
ขอบคุณพระผู้เป็นเจ้า
ทุกคนที่ได้ยินเสียงของพระเจ้านั้นได้รับพร
ใช่แล้ว
ใช่